สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ ที่ลูกแพะตัวนี้ท้องเสียนะครับ เราก็จะมาฉีดโควาซินอนนะครับ เป็นวันที่2แต่ลูกแพะท้องเสียเนี่ยเราไม่ได้ฉีดที่ลูกนะครับ เราจะไปฉีดที่แม่ เพราะแพะตัวนี้เพิ่งเกิดได้3วันนะครับ เพิ่งเกิดได้3วัน ก็จะฉีดที่แม่เป็นเข็มที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูตูดลูกนะครับ ตูดลูกนี่ก็จะแห้งไหนดูดิเนี่ย นะขี้แห้งปกตินะครับ ไม่มีเป็นน้ำเลยนะครับ ก็เป็นขี้น้ำนมธรรมดานะครับ เมื่อวานขี้พุ่งจุดเลยนะครับ งั้นเราก็จะฉีดที่แม่นะครับ ก็ฉีดแค่2 cc นะครับ ฉีดแค่2 cc มาฉีดที่แม่กัน นะครับ เวลาฉีดนะครับ เรากดตรงที่นิ่มๆตรงนี้นะครับ ตรงที่นิ่มๆตรงนี้นะ เราก็ฉีดปื๊ดนี่กดนิ่งๆนะครับ แล้วก็ฉีดปื๊ดลงไปแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ อันนี้เป็นกรณีลูกท้องเสียนะครับ ลูกท้องเสีย แต่ตัวแม่นี่เขาไม่ได้ท้องเสียนะครับ ตัวแม่นี่คือถ่ายปกติ แต่แม่เนี่ยจะเป็นพาหะ นำไปสู่ลูก นั้นลูกเกิดมา ก็ลูกก็จะกินนมและท้องเสียนะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งแพะทั้งงัว ทั้งแกะนะครับ เป็นเคสเดียวกันแต่ว่ายาก็ใช้แตกต่างนะครับ เป็น คูวาซีนอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตเป็นวันที่3นะว่ามันหายจริงไหมนะครับ ก็อันนี้เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเราจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่ดีก็ดูๆแล้วก็ผ่านไปนะครับสวัสดีครับ